บ่เป็นยังบ่เอายังมีจุดหมายเดียวเท่านั้นมูดโดยภิกษุสงฆ์นักบวชแม่ซี่มีจุดหมายเดียวจะไปเกาะจะไปของนี่ไปเกี่ยวกับไปใดทั้งสิน้นที่ว่าห้าสั่งวิหารธรรมมาอันหนึ่งตร้อ,อยู่ในฐานแห่งสติปัะฐานเนาเองอยู่ในกาย อยู่ในล่มหายใจอยู่ในความรู้สึกอาการปิติที่มันเกิดนิ่มๆนุวงๆอ,อ,อยู่แค่นี้เกิดยังกึ้นกร้างปล่อยผ่านให้เบิกเวลาเพียงแค่ว่าคนตีจับจุดอนลมเป็นแล้วทรงช้าิเป็นแล้วเห็นยังกะ้างยังนนำกัามาขิดปล่อยผ่านมันไปเห็นแสอยู่ังสัน่นนี่ทำพุ่มกอใจตรงนี้ให้ดี จริงที่เขาเห็นเหมือนกันกับเขาไปตามคนทา้าเขาเห็นตน้นไม้เขาเห็นสายไฟรถคันนั้นคันนี้แลนสวนกันเขาเห็นคนเลี้ยงมัวเลี้ยงควา,ยผ,ผาย,ยผู้หญิงผู้ชายปลอยพานให้บดคือยันน้ำเขามาคิดที่ลึก,กไปกว่านั้นคือเห็นความเกิดดับตามันเห็นต้นไม้นั้นแล้วมันก็บบอสซจงสันมันก็ไปเห็นต้นไม้ไหมมีเอื่อนว่าเกิดดับ มันเร็วมากสายไฟเสานั้นต้นนี้นี่คือเห็นภายนอก้ะก่อนมันก็แล่นสวนไปปิดปิดเป,ปิดปิดมันบาแสอยู่จังสันเด้ <c oughs> สายไฟต้นใหม่ต่างๆที่ตาเขาผ่านไปเห็นเขานังอยู่รถเนี่ยหรือเขายางไปตามนี่สันขเขาแล้วล่างบาดแล้วยางกับกุดนี่เออ เข้าก้มหนาย่างลงไปนี่ก็เห็นดินเห็นใบใหม่เห็นเครื่อใหม่เห็นหากใหม่เออเข้ากับยางผ่านมันไปซื่อๆนี่โดยที่เข้าบืน้ามานไม่ขิดนี่เออหากใหม่เครื่อใหม่เกิดหากใหม่ดับหากใหม่เห็นเครื่อใหม่เห็นใบไหม่นี่เกิดดับเกิดดับเกิดดับเออนี่คือตัวหาใจว่าอือบ่ม se ีอยังติดแสอยู่อย่างสั่นตลอด มันแซอยู่นั่นเหมือนกับว่าเข้าไปดึงมันมากพิจารณาเข้าไปดึงมันมากเดียวเราสัญญานั่นแหละอยัางพันไปเมื่อกี้ปุ๊บหงวขึ้นไปเบิ่งไม่เอาใบยังวะต้นยังวะนั่นคือเอื้อนว่าแสอยู่หรือดึงมันมากมาหาว่าคือ,อยังเป็นยังเห็นไหมแต่เข้าใจคำว่าหูแล้วว่ามันคือ,อยังคือใบไม้ ใบกุ้งใบโพก็ได้ยังจากการที่เขาไปลูนี่ฮะเขาจะเขาว่าเกิดดับหรือเพียงแค่ผ่านเพียงแค่ผ่านสายตาในลูกหลางลักษณะท่าทางต้นใหม่แบบนี้ซื่อว่าต้นแดงซื้อว่าต้นกุง้งซื่อว่าต้นโพ้วยหน่อยไงคนสูงตำ่ำหญิงใช่มองผ่านในเบิด โดยนําก็ไม่คิดนี่เห็นหญิงดับกับหญิงเห็นชายดับกับชายคือคำว่าดับนี่เพียงแต่ว่าเป็นผู้บอกไ้ซื่อๆว่ามันเห็นแล้วมันกระพานเอาบ่ได้ไปคิดว่าเห็นแล้วดับดอกแต่ลองบอกบอกไว้ว่ามันก็แค่นั้นแหละมันก็เป็นของมันแบบนั้นแหละเอที่มันฆ่าอยู่ถูกอยู่หรือกังวลอยู่เนะพราะว่ามันไปใครข้วนผิดหน้าคืออหยังเป็นหยังเป็นไผ่าามาหยัง มาเรื่องใดจะเป็นคนก็นดีเราจะเน้นยาำปล่อยพาดในบดหูได้ยินเสียงกับมันกันนกห้องจ,จิดจัดๆกาห้องนกเขาห้องรู้ว่านกเขานกกาเข้าปล่อยพานในบดเสียงนี้กะบ่ดเทียงเห็นไหมเสียงนี้กัททกแค่เกิดกับดับบ่เป็นว่าสิมาแสอยู่ในหูเฮ้าตลอดที่มันแสอยู่เพราะว่าเขายัดู้ว มันห่องอยู่ใสมันจับอยู่ใสเออมันโตหน่อยหรือโตใหญ่เนี่ยคือบ่ปล่อยพานปล่อยพานเลยมม่เลยเป็นแค่ว่าเออมันก็แค่ได้งยินนั่นแหละเ,เสียงที่ได้งยินกาสะละผัดเสียงปนเปย์เลยล่ะเป็นเสียงคนเสียงหมาเสียงกาเสียงนกปนกันอยู่แล้วเออฮขาจะไปจับมันมาเห็นอย่างเสียงคนเสียงหมาเสียงนก เขาลางตัวลางจางเสียงเสียงรถเสียงแตกตุ่มตุ่มต่ำต่ำอย่างก็แล้วแต่ให้เฮาทำความรู้สึกยู่ในกายเฮาล่ะเดี๋ยวมันสิรลู้เองอกโดยที่ว่าต้องไปอยากหลู้คําว่าเกิดดับคือย่างคขาบ่าอันิจจังอนาตาก็อย่างเขาว่กทุกคือย่างทุกก็คือแต่ความยึดไวบคือปล่อยผ่านให้พิ่งนี่เทียบโดยไพ่หน่อหลรดกินเสียงโดยภพยนอกเหมือนกันทั้งนั้นเหมือนกัน กลิน่นหอมหรือเหม็นก็นแล้วแต่ปอยผ่านจะไปหามันวบาอีหยังตายอีหยังเนา่าเอ,อกินนี่มาจากใส่ต้องหาอ,อรสเหมือนกันอแต่เฮาติดชาติติดใจในรสชาติของอาหารมันก็เลยแสแวงหานกินอีหยังผ่านหลวงลำคอลงไปได้แล้วเบิดรสชาติ้าใจวันนี้เออบิรดรสชาติเน้เลยลล้นลงไปเบิรดรสชาติแล้ว เหมือนกันทั้งพืดคือบ่มีอย่างนั่นมันก็เกิดดับือกันได้รดนั่น่ก็ดีลถอาหารแต่มันบอาอย่างคือแสบแท้เนี่ยใจมันจะไปจ้อคิดอยากกินกินตามันก็จะเลี้ยวเบางในรถที่เัาติดใจในรูปร่างอาหารนั่นแหละเลยลินเขาไปแล้วนี่เบิรดรถเบถิดแล้วเบิดแล้วนี่ก็เหมือนกันปล่อยผ่านน,นี่เบิดรูปรถกลินเสียงปล่อยผ่านปล่อยผ่านปล่อยผ่าน นีออ่คือภายนอกบอกว่าคําว่าสมาธิมันบันไดหาเข้าบันไดห้ออกมันตั้งดวงสันโดยเอากายเป็นที่ตั้งฐานที่ตั้งแห้งกิดฐานที่ตั้งแห้งรูรูชื้ๆนี่ไหมรูดโดยบัไดคิดบัไดนึกนี่ไหมฐานแห้ตั้งแห้งรูด้วยเอาความรู้สึกโตมาเป็นตัวรับประกันตัวเองเอแล้วรสศาสตร์อาหารถักถ้ามันกระรูดมันบ้าทด้กินมันมันก็น มันกระหรูดรสของมันเองคือริกอพริกอยู่ในถุงนั่นแดงจิงคืนเออมันกระลรูดว่าเผ็ดแต่เขาบ่ไปกินมันก็บม่เผ็ดดอกเกลือกับมันกันเัากระรู้ว่าเข้มนั่นแลนลห,ลหละมันคืากรูของมันแหละนั่นแหละจังว่าปลอยพานให้เบิรดด์ียังกด็ดีเน้นมูิกสุสงนักบวดพวกเข้านะ่ะเน้นปอยพานให้กุด,ด,ดเลย บ่เขาไปยึดติดกับบะไดอันหนึ่งบ่ได้เอาบ่น้ำเบาอันใดอันหนึ่งมาใครกวนพิรณาให้มันเกิดความยืนงยันตัดสินผิดถูกความดีความเร็วความไา่ความไล่ความเร็วความหลยบ่ผิดบ่ถูกบ่จริงบ่ปลอมเออแต่บ่จริงกับบ่ปลอมก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านอันนั้นคือยังนี่คือยังรู้แล้วได้ยังโดยให้หนพอ้อมูปรดกินเสียงภายนอก ขังในก็ให้เป็นรุนดังเดียวกันเพราะว่าขังในบางที่เอากับภาวน่ารับตากับมีดอกบรมแอนวาห้องติสี่ลืมตาอย่างเดียวเออบาทมันรับตาเสียงเปี้ยเสียงแตกเบี้ยงเปี้ยงในหูบรต้องไปคิดว่าคขึ้นอย่างเสียงเกิดขึ้นจากอย่างเป็นอย่างใกล้หรือดีปล่อยเลยมันบดดังอยู่บดมือบดขึ้นบดเว้นตลอดการเวลาตัวปล่อยพานเสียงต่ำตั้ง บางที่สัดงเสียลงมาในหูเอาหรือเสียงนั้นเกิดขึ้นโดยลานกายมันเป็นนี้งมิ่งยู่ในหูนี่ถ้าพวกเจ้าไปจดจ่อมันมันทั้งดังแห้งเด้ทั้งเงียบทั้งดังแห้งทั้งไปจดจ่อหรืออยากให้มันหายดังมิ่งหูมันงิ่งเลยนี่ทั้งดังถ้าเขาบริสนใจมันมันก็บ่มีเสียงก็บป็นเรืเสียงก็ดี ที่ไปลหลายๆอย่างก็ <c oughs> เสียงทีบ่มีตนกำเนิดแห่งเสียงเ,ออเสียงหุยหวนเสียงเ้ากันพุ่มพมปั๊มปั๊มหรือบางที่มันเกิดยินเสียงสวดมนต์จากข้างบนมาฟังฝ่าเออฟังคือซือ้อมันประเด็ตั้งแจ่ฟังหูมันก็ไม่น้าที่รับลู้เสียงอยู่แล้วมันหูในหูนอกก็ตาม ขาจิสวดมนต์บดใดกับสางเขาสิเบากันเรื่องใดกับชางเออเขาน่ะทำความรู้สึกโต้หลับตาก็รู้ลึกสุดโต้ใดเด้บ่แมนได้ว่าหลับตาบ่รู้สึกโต้โมมน,ววตตน,นั้นมันหลับเลยหลับไหลอ่ะนะเออนิมิตโดยฝันนี่บ่ดจำเป็นต้องน้ำมาเบาบ่ต่างกันจากข้อมฝันที่ตัวของนอนหลับข้ายชัดปหลับตาเราออกมาจะมาเบาบันิยมเลยอันนี้ถือว่าเป็นของเล่นถือว่าเป็นไรสาละเสะดวยซ้ำไป แต่ลับตาโดยประเด็จลับลึกบเมืนคนนอนหลับเอมีสัพพะชญจะรู้สึกโตอยู่ตลอดนี่นี่ตัวนี้ยังพ่อพ่อคุยกันได้แต่านั่งลับเราไปเห็นไปเลยนี่บ้นิยมเลยอันพ่อให้เทียบใส่กันกับเหมือนความฝันคือเขานอนหลับเราฝันไปจะซื้อนี่แหละวันนี้ยังไปรู้สึกโตบางที่ยังคล้ายๆกับว่าคืออันนั้นคืออันนี้นี่ยมันยังบริด็ มันใจลอยเปอร์เซ็นต์อยู่บ่ห้ขาดทันนี้บ่ห้ดนเดาด้อัน,นี้เป๊ะเป๊ะเลยบ่ห้มีเออประมาณนี่บ่ให้มีประมาณต้องเป๊ะเป๊ะเอาลวดเสียงก็ตาม <c oughs> กลิ่นกับเหมือนกันเดี๋ยวก็หอมหอมไว้กินแปลกแป,ป,ปกร็สั้งมันถึไปถามหายังว่าดอกอยังมันสูงใดดอกใหม่นั่นนี่เหม็นกับเหมือนกันกนี่แล้ว รลบหลเกินเสียงโดยภายในแหละโดยภายนอกเสมอกนเบดบานพอใจท่องประคิดบันนึกมีแต่ลูอยู่สื่อคิดประคิดบันึกจิตกับผู้รลูผู้รลูกันกิมันก็รูย่้งสั้นแหล่แต่ว่าเอาความรููสึกโตนั่นแหละมาเป็นตัวรับประกันตัวเองว่าแต่ความบันับไหลรูสึกโตเรือสติระลึกนึกสติมันก็ขึ้นหลูในรูปหลเกินเสียงว่าเสียงนั้นเสียงนี้มันรลูอยู่หรอก สัปดาห์นี้นี่คือรูสึกโตบ่แมันรับไหลบ่แมันนอนหลับไปให้รูซึกโตรูโดยรูซึกโตหอมนะครับแต่ที่มันนั่งเทียบเอาเองดอกหอมก็รููว่าหอมนั่นแหละมมอยู่แค่นั่นเหม็นก็รู้ว่าเหม็นมันอยู่แค่นั่นเ่แม่นว่าหอมยังนอเหม็นยังนอเกิดขึ้นจากยังนอยุ่ใสนอแหละรูกก้เกินเสียงบ,บว่าภายนอกแล้วายในายในไในน่นเออ่อมาทำในทรมันสิมีความพอใจแล้เบ่พอใจบวกเข้าไปได้หัน ภายในนั้นสภาพว่าธรรมภายในลูปลดกึ่งเสียงภายออสภาวะทธรรมภายใน,นลูปลด,ดกึ่นเสียงนนภายใน,ใน,ดดน,ยใน,นแต่ตัวแ้่ตัวสละใดหรือว่าใดพอใจก็บรรพอใจแต่หาบ่คิดบ่นึกความพ่อใจแล้วบพราพอใจดับพบเปดิดว่าดดอารมณ์วิญญ,ญาบ่มีหม่องตัง้งความรู้สึกพ่อใจบ่พ่อใจหล่ะวิญญ,ญาเลย บ่ม่มองไปติดนั่นแหละมองตั้งบ่ไม่มองไปติดบ่ติดในรถสะอาดนั่นเสียงนั่นลูบลางนั่นหนีแม้สวรรค์วิมานที่มันปรากฏภาพเกิดขึ้นบ่ไม่มองตั้งบ่ไปยูบ่ไปติดบ่ไปจากได้บ่ไปอยากเห็นบ่ไปอยากเป็นนั่นแหละเมนยัมคนลูกคนขี้ลูกพวนี้ให้มันลูกซึ้งๆบ่ต้องไปหาว่าเกิดขึ้นจากยังแม่นยังเป็นไผเออขี้ยังม่น ขนลุกโยกสั่นใซปื่มสอึกน้ำตาไหลมนนีเนืเน้อกระตุกไข่เข็มเสียนเสียดแท่งน้ำนื่อปรเมอโปรตีนแข่งขาเสียดหลังสู้หัวใจมันนี่อันทอร์วมานี่ปล่อยผ่านเนเบิดเ้แล้วก็เคยเป็นเบิร์ดพอมอิเอรมานี่ว่าตามที่ตัวเองเป็นพอมเป็นไปเบิรดเรด,ดเียดเข่าตามไปหนึ่งมือที่อลัอ่นดอกบัตมันทีเดียวตั้งเบิด เดียดกับไปตามสุดนองกับมีตามแข่งตามขาเออเดียดกับไปคือยังมันแทงทั้งหลังสอดเข้าหัวใจห้องกับมี่เป็นคือเสียนแหลมๆเดีย้ยตัดกับไปโหลดลู้อยู่สืบบําม,มากิดหนึ่งหายหรือบ่าหายเป็นยังหรือบ่าเป็นยังบ่ได้สนใจนี่ว่าผมเขาเน้นเดินก็นให้รู้สึกโตเด้อเดินเด็กเขา่าเดินจงกรมเดินจงกรมท่านจงกรมที่ห้องเหยีดไว้มันเป็นแก่สนามฝึกเออ แต่ฟูฟึกเป็นดีแล้วเดินยุ่งในระวางตาการตลาดเสียงอือถึกคือโค้งระวางตาการตรนุนหนทั้งหรือไปตามป่าใหม่ล้วพว้เขาสหน้ารู้สึกตัวตลอดนี่ตังหากรู้สึกโตยันนี้ออกยาวความคิดออกไปหาจับออปลายังหนออติะอู้ขึ้นหลายแถวนหน่อว่าไป,ไปยางยนไปตามหมวยตามหนองก็ดีตามป่าก็เหมือนกันเสียงนกฮ้องวุกวุก นกจังนองนั่นออกแล้วอะไรจะเป็นเสียงนกกระโดกเสียงนกนั่นเสียงนกนี่วุวักเวกเวกจสีไปเล่งหาโตมันเห็ดเนี่ยนั่นมันหมายถึงออกจิตคิด,คดแล้วจิตบรรลุสื่อๆแต่ว่าคิดไป้อมมันนะคิดไปหาโตหน่อยโตใหญ่โตสูงโตต่ำโตเขียวโตวเหลืองหาหนกหาเสียงหาผู้กำเนิดเสียงนกระชางมันปล่อยผ่านปล่อยผ,ผ่านทุกอย่าง มันก็แค่เกิดดับนี่เป็นแค่คําสรุปไ้แต่ว่ามันบริคิดในหันเลยมันอาจจะมาตรองในภายหลังยนิโซโมรัสิการเอามานึกตึกตรองในภายหลังเออทุกอย่างมันก็แค่นั่นแหละไปวแต่มันเป็นของมันแบบนั้นน้องก็แค่เกิแดแคร์ดาบอมมี่อย่างจีลังอย่างยื่นอยู่แบบนั้นแหละเอาพวกเขาเขาว่าไม่ควรที่มันเถือนเป็นคําเเบาเออเป็นการคําเว้าหรือเป็นความคิดอันหนึ่ง แต่บ่ยึดจริงๆเบอมีความคิดเด้นั่นแหละบ่มีเลยแต่ว่าเขาเน้นย้ำมองนี้รถแต่ว่าเดินจังกรมในสถานที่ฝึกเดินจงกรมกระเฮ็ดเฮ็ดเพื่อไฟแต่ฝึกตนเองฝึกดได้ฝึกลูซึกตัตกับรูให้มันท่านความขิดแยกมันออกจากผู้ลูสึกโตคือลูสึกโตยืนเดินนอนนั่งเฮ็ดไปเบิดเน้นย้ำให้ทุกคนเหตุแบบมืนตา บาดมันรับก็ปล่อยมันรับพอต้องคุ้มมันเข็มบาดมันบ่รับก็จะไปคุ้มมันรับเด้าบานละบางคนเข้าใจว่าเห็นมันอนบ่รับจังสั่นจังสีน้อนบ่รับก็าบางตัวผู้ใดอยากนอนเอา้ามันอยากนอนผู้ใดไปคุ้มมันนอนบ่รับกับลู้ตัวว่าบ่รับหรืออย่างหนึ่งจากไห่พานไปเลยว่ารับหรือบ่รับก็ช่างหายยุ่ในความรู้สกโตเข้าบ้านละัหนเรยจังว่ามันถึงมี คำถามคำตอบแสกแซงมากไืมสภาพว่านั่นสภาวะานี้เออกระลูนนี่เด้อสภาพว่า,วาจิตตื่นตื่นยังตื่นรู้เมื่อตื่นรู้เราจะคล้องไปคุ้มมันจากนอนเนี่ยออคำ<บ>ต่างๆแต่มีคำตอบตีดีนินเดี๋ยวฟังมันมากกล่ละรู้กระลูไปโหลดบัลับก็คือบรลับตัวไปกลุ่มมันหลับไปนั่นทัออ้งสารหลหลายอย่างที่เอบพยายามคุ้มบังคับ ให้ได้และให้เป็นเนี่ยหรืออยากได้หรืออยากเป็นนี่มันอยากหลับโอ้ยญาณบินบาทบ่ท่านนะสำหรับมูระสิกสุอ,อาญาณอันนั้นญาณอันนี้บ่ต้องปล่อยมันเลยปล่อยมันไปเลยเด้อจะไปคุ้มหลับบ่หลับทางดีเนี่ยอยากว่าล่ะแต่ว่าบ่แมนว่าดีบ่หลับหรือบ่หลับลู้สึกัวไปยังสัน่น แม้มันนั่งสิสัพพัญจะห้ามันนั่งสิ่อเืนองความ่ตเหนองนึว่ามันส,ตนตนสตโตมันจะไปคุ้มมันหลับว่นหนมมึ่งยำมูอปฏิบัติเท่าบ่จา,ากได้บ่จา,ากเป็นบ่จา,ากเห็นบ่จา,ากรู้รู้เฉยโดยไม่ต้องอยากแต่ว่ารู้แล้วก็บ่ต้องน้ำเข้ามาคิดรู้เฉยเห็นเฉยได้ยินได้กินเฉยนั่นแหละเน้น่งยำมูพวกนี้ ไม่ยังดอกโลกนี่จะทุกเท่านั้นแหละจะไปเกิดเป็นเศรษฐีเรือทุกเกิดทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกเท่านั้นที่ดับไปไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกเท่านั้นที่ดับไปไปเกิดเป็นหมูม้าไก่เป็ดไก่สารพัดปูปลาเน่ยวต่างๆเป็นสางเป็นหมาเป็นคนแน่เป็นเทวดาแน่นั่นนี่แนทุกเท่านั้นเกิดขึ้นทุกเท่านั้นดับไปทุกเท่านั้นเกิดขึ้นเขาใจบ่าหล่ะวัตทัทุกเด้นี่ วัฏสงสารสัตว์ทั้งหลายเป็นแต่ทางเสุญตนเนาะที่ไปเสือความคิดของจาของเองมันแก่แค่ความคิดที่หมุนไปหมุนมาเวียนไปเวียนมาอยู่ Uncle. อันเก่าเออันเก่าคือน้ำสิ่งต่างๆที่เคยผ่านเคยเห็นเคยเปลี่ยนมาแล้วมาคิดออกจากวัฏสงสารโดยการยุคิขดบ่มีเกา่าบ่มีใหม่ว่ามีเกิดบ่มีดับแช่วปล่ะอะเพราะหล่ะ